สวัสดีครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สุขสำราญนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์สวัสดีครับ
สำราญจริงหรือไม่คะสวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณฟังทาง FM 97.0 นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกท่านนะคะวันนี้วันศุกร์ค่ะ21 สิงหาคม 2558 นะคะ
วันนี้สุขสำราญแต่อารมณ์ประเทศไทยยังอยู่กับเรื่องของระเบิด
ใช่ไม่ค่อยจะสำราญสักเท่าไหร่กับเรื่องระเบิด
ดังนั้นเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand วันนี้นั้นยกให้ข่าวระเบิด
ใช่แล้วเราจะมาย้อนรอยดูกันตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ว่าคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไร
คุณแมวสาวตั้งข้อสังเกตอย่างที่หมาแก่สังเกตหรือไม่ครับ
ว่าอย่างไรคะ
เหตุเกิดเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 17 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเกือบทุ่มนะคะวันจันทร์ที่ผ่านมา
วันนี้
ศุกร์แล้วค่ะวันที่5แล้วค่ะ
21 สิงหานะครับ
สิงหาคมใช่ค่ะ
สังเกตหรือไม่ครับข่าวระเบิดมันชักดราม่ากันทุกวันนะ จนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
ใช่เพราะแต่ละวันมันก็มีประเด็นอะไรออกมาแบบให้งงๆอยู่ได้นะคะ
ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ผลิตข่าวแล้วก็แจกข่าว ไอ้ประเภทดราม่าเนี่ย ตำรวจ ผลิตเองแจกเอง
เขาเป็นผู้เกี่ยวข้องเขาเป็นผู้มีข้อมูลมากที่สุด
เลยจ้ะ อย่างเช่นนะครับ
ตัวอย่าง
อย่างเช่นดราม่าเรื่องชายเสื้อเหลือง
อ๋อ ที่สงสัยเป็นผู้วางระเบิดนั่นแหละตามภาพ
ย้ำอีกครั้งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณแมวสาวครับ คนที่แจกคลิปชายเสื้อเหลืองตำรวจแจกเองนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ช่วยเผยแพร่ด้วยนะขอให้ทุกฝ่ายช่วยเผยแพร่ตามหา
มันประหลาดอยู่อย่างหนึ่งไปขอออก หมายจับ ผู้ชายตามภาพที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดโรงแรมเอราวัณ
ชายเสื้อเหลืองเนี่ยแหละ
ผมอยากตั้งข้อสังเกตนะครับปกติเนี่ย คุณสามารถขอศาลออกหมายจับบุคคลตามภาพได้แม้ว่าบุคคลตามภาพจะชัดไม่ชัดไม่เป็นไร
ค่ะ
เพื่อให้ตำรวจชุดไล่ล่ามีอำนาจแต่ไม้แต่มือมีกฎหมายหนุนหลัง
อยู่ในมือที่จะไปจัดการได้
มีกฎหมายหนุนหลัง
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เที่ยวนี้ก็แปลกจริงๆชายเสื้อเหลือง ที่ได้จาก CCTV ของเอราวัณนะครับ รูปร่างหน้าตาเห็นค่อนข้างชัด
ค่ะจากภาพนะ
ก็ขอออกหมายจับ ตามภาพตามนั้นไปเลยทำไมต้องมาสเก็ตภาพ
ก่อน
สังเกตไหมครับการสเก็ตภาพของตำรวจมักเป็นการสเก็ตตามคำบอกเล่าของพยาน
ใช่ค่ะที่เห็นหรือมีโอกาสได้เห็นนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือไม่ที่สเก็ตภาพตามภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิด ทำไมต้องสเก็ต ภาพมันชัดไหม
ค่ะ
ชัดไหม
ก็อาจจะ
ชัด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 
ก็ถือว่าชัดระดับหนึ่งนะถ้ามองโครงอะไรต่างๆ
สเก็ตไปสเก็ตมาไอ้เจ้าชายเสื้อเหลืองนะครับ มันน่าออกต่างชาติเลยอะสเก็ตแบบไหนผมก็ไม่ทราบนะแต่พอเขาไปถามตำรวจตำรวจก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปฟันธงอย่าเพิ่งไปสรุป
เป็นต่างชาติคล้ายๆแขกขาวนั่นแหละบางคนบอก ว่าต่างชาติหรือไทย
ชายไทยแปลงกายก็ได้ ผมก็จะไปรู้เหรอก็ท่านแจกคลิป แล้วท่านก็ไปขอออกหมายจับ
ค่ะ
แล้วท่านก็สเก็ตภาพนะครับจากภาพกล้องวงจรปิดซะอย่างนั้นกระเดียด
โหหน้าชัดซะ หน้าชัดซะไม่ใช่คนไทย
ต่างชาติ
ใช่ค่ะ
แนบหมายจับมันจะให้สังคมคิดอย่างไร
ค่ะ
ผมว่ามันชักจะดราม่าต่อมาขณะที่ยังไม่รู้นะชายเสื้อเหลืองอยู่ที่ไหน จะจับตัวได้หรือไม่
ออกไปจากประเทศหรือยังแล้วคือใครที่สำคัญเนี่ยคือใคร
เป็นใครกันแน่เป็นใครกันแน่ ก็มีสตอรี่ว่ากันด้วยเรื่องชายเสื้อแดงและ ชายเสื้อขาว
ชายเสื้อขาวตามมา
ประทานโทษ ตำรวจแจกคลิปอีกแล้วครับแจกคลิปชายเสื้อแดงชายเสื้อขาว
เป็นบุคคลที่ตามล่าตัว <laughs> และต่อมาเขาก็มาแสดงตัว
วันต่อมามันโอละพ่อ
ใช่เขามาแสดงตัวไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่เห็นเกี่ยวแต่ว่าการที่จริงตำรวจรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าไม่เกี่ยวเพราะอะไรทราบไหมครับถ้าดูคลิปให้ยาวกว่านั้นก็จะพบว่าเสื้อหรือเสื้อแดงกับเสื้อขาวเนี่ยเขาก็อยู่แถวๆนั้นแหละไม่ได้ไปไหนไกล ขณะเกิดเหตุก็ทำท่าตกมีอาการตกใจเหมือนคนอื่นๆแล้วก็วิ่งหนีเหมือนคนอื่นๆ
ใช่ค่ะ คือตกใจมากพอได้ยินเสียงระเบิด
จากสัญชาตญาณบวกประสบการณ์ถ้าดูคลิปยาวขึ้นอีกนิดหนึ่งไม่น่าจะผลิตสตอรี่ว่าด้วยเสื้อแดงและเสื้อขาวถูกไหม
เสื้อแดงเสื้อขาว ถ้าดูคลิปนะว่าในไม่กี่นาทีต่อมาเขาเดินมาจุดไหนเกิดระเบิดและท่าทีเขาเป็นอย่างไรนะคะ
ถูกไหม ระวังสับขาหลอกนะ เอาละครับพอเสื้อแดงมาแสดงตัว
จบเสื้อแดงเสื้อขาว
พอจบเสื้อแดงเสื้อขาวสตอรี่นั้นจบไปจบเร็วนะ
จบไปจบเลยไงเพราะปิดข่าว
แต่ว่าเสื้อเหลืองยังไม่จบนะ
เสื้อเหลืองยังอยู่ยังหาตัวไม่ได้
ยังนะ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 
แต่เสื้อแดงเสื้อขาวจบละ
ก็มีสตอรี่ใหม่ล่าสุดว่ากันด้วยเรื่องสาว
เสื้อดำตอนนี้กำลังตามหาสาวเสื้อดำแสดงตัวด่วน
เสื้อดำ <laughs> ตัวละครขนาดนี้นะครับดราม่าเรื่องอะไรก็ไม่ทราบมีตัวละครพระเอกชายเสื้อเหลือง
ค่ะเนี่ย
นางเอกสาวเสื้อดำ
ณตอนนี้นะ
ณตอนนี้นะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันตัวประกอบฉากเยอะแยะไปหมดไปเดี๋ยววินจอยอ ไปเดี๋ยวตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก เล่าเรื่องบอกเล่าเรื่องราว ของชายเสื้อเหลือง
บอกเล่าเป็นฉาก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 เลยนะฮะเยอะแยะกันไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
หน้าต่างชาติ แต่นั่งตุ๊กตุ๊กแล้วบอกทางตุ๊กตุ๊กตลอด
สะกิดอะไรนะใช้คำว่าบอกทางด้วย
โอ้ มั่วกันไปหมดนะอะไรก็ไม่ทราบนะฮะ อ้าวกลับมาไล่เรื่องกันใหม่ดีไหม
ใช่ค่ะมาไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
ผมมีความรู้สึกว่ามันมีคำถามที่ตำรวจไทยต้องตอบ
ค่ะ
นะเอาละครับ คุณผู้ชมได้เห็น เพจบนจอนะครับส่วนคุณผู้ฟังมโนตามเรา
เดี๋ยวเพจขึ้นจอนะคะสักครู่
คำถามที่ตำรวจไทยต้องตอบ
ใช่ค่ะนี่
ย้อนรอยกันนิดหนึ่ง17 สิงหาคม
นะคะวันแรกที่เกิดเหตุระเบิดที่ราชประสงค์นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการปิดการจราจรบริเวณดังกล่าวทันทีที่เกิดเหตุ
วันรุ่งขึ้น 18 สิงหาคม
ก็เรียกได้ว่าหลังจากไปตรวจสอบอะไรต่างๆ แล้วก็มีการคลีนนิ่งบริเวณราชประสงค์นะคะ เพื่อเปิดใช้การจราจรบริเวณดังกล่าวนะคะ ปรากฏว่าวันเดียวกันช่วงบ่ายเกิดเหตุ
เที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งนะคะเกือบบ่ายค่ะ
ตอนเช้าตอนสายไปคลีนนิ่งพื้นที่เกิดเหตุ
เพื่อเปิดใช้การจราจร
ตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งตำรวจเปิดการจราจรราชประสงค์
เกิดเหตุ ใช่ค่ะ
ตกบ่าย
เกิดเหตุระเบิดที่สาทรวันต่อมานะ 17และ 18
สาทร อยากตั้งข้อสังเกต อยากตั้งข้อสังเกตเขาคลีนนิ่งกันเร็วมากเลย ย้ำอีกครั้งจุดวางระเบิดก็คือภายในรั้วองค์ท้าวมหาพรหม
ค่ะ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ผลกระทบมันรอบนะ
อานุภาพการทำลายล้างเนี่ยมันไปไกลพอสมควรเกิน50 เมตร
ใช่ค่ะ ทั้งถนนฝั่ง
ขนาดกระจกของโรงแรมเอราวัณชั้น1ถึงชั้น3แตก
แตกหมดอ่ะ
รถแถวๆนั้นตรงจุดสี่แยกถูกแรงอัดเสียหาย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันต้องกระจายไปไกล
ใช่สะเก็ด
สัญชาตญาณบอกว่า หลักฐานถ้าจะพอหายได้มันก็ต้องโอ้ยมันไปไกลมันไม่ได้อยู่แค่ตรงองค์พระ
ต้องค้นรอบรัศมีใช่
มันต้องปิดกั้นอย่างน้อย 50 เมตรขึ้น
อาจจะบริเวณกว้าง ใช่ในการเก็บหลักฐานทั้งหมดทุกแง่ทุกมุมใช่ค่ะซึ่งมันเยอะนะพื้นที่
อย่างน้อย50เมตรขึ้น ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนมนุษย์ชิ้นส่วนระเบิด
ค่ะ
ชิ้นส่วนวัตถุ
ทุกอย่าง
บรรดามีเท่าที่จะหาได้เพื่อนำมาต่อจิ๊กซอว์
อะไรก็ตาม ใช่แล้วทุกอย่างมันเป็นข้อมูลประกอบได้ทั้งสิ้น
ประธานโทษเหตุเกิดหัวค่ำของวันจันทร์
ใช่ค่ะ
ตกกลางคืนคุณจะเอาสปอตไลท์ฉายอย่างไรก็มีข้อจำกัดเพราะมันมืด
ใช่แล้วมาตรวจอะไรไม่ได้เต็มที่หรอก
สายๆวันรุ่งขึ้นคุณสั่งคลีนนิ่ง
มีการตรวจสอบนะคะแล้วก็สั่งคลีนนิ่ง
เที่ยงคุณเปิดการจราจร
ค่ะ
ข้ามไปวันพุธที่19ตำรวจเปิดให้ประชาชนเข้าไปสักการะพระพรหม
ค่ะ
ทราบไหมครับว่าประชาชนไปเจออะไร
เออ
เจออะไร
เศษเนื้อมนุษย์
ตกค้างอยู่บนต้นไม้มั่งอะไรมั่งรอบๆพระพรหม
รอบๆพระพรหมนะคะที่ไปสักการะเห็นก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าอะไรฮะ
ยังเก็บรายละเอียดไม่หมดหรือเปล่า
แสดงว่าอะไรฮะ
หลักฐานต่างๆยังตกหล่นอยู่
แสดงว่าอะไรฮะ
ใช่หรือไม่คะ
นี่แหละผมก็แปลกใจนะครับจาก19มา20คือวันพฤหัสก็คือเมื่อวาน
เมื่อวานก็ยิ่งน่าตกใจไปอีก
นักข่าว BBC ก็สำนักข่าวของอังกฤษเนี่ยนะครับนักข่าว BBC
ค่ะเขาก็มาทำข่าวนะคะ
มาทำข่าวในกรุงเทพนี่แหละ
ใช่มันเป็นข่าวใหญ่
เขาไปเจอชิ้นส่วนระเบิดห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ20เมตร
ค่ะ
จบกันตามนี้ก่อนนะจบกันตามนี้ก่อนนะ
อืม
นะครับ
ไปพบชิ้นส่วนระเบิด
ระเบิดหัวค่ำ17 สิงหา
ค่ะ
สายๆ18 สิงหาคลีนนิ่งพื้นที่
เปิดใช้การจราจร
เปิดการจราจร19 สิงหาเปิดให้ประชาชนเข้าไปเหยียบย่ำทำลายไม่
เปิดให้ประชาชน เข้าไปสักการะพระพรหม
ได้เหยียบย่ำทำลาย เข้าไปสักการะพระพรหม
ค่ะ
ประชาชนพบเศษเนื้อมนุษย์รอบๆพระพรหม
โอ้โห
20 สิงหานักข่าว BBC พบชิ้นส่วนระเบิดห่างจากที่เกิดเหตุ20 เมตร
ค่ะ
ไปฟังไปชมนักข่าว BBC เขารายงานและเขาทำเป็นคลิป และเขาก็นำเสนอไปทั่วโลกนะ
ว่าเขาเจออะไร
ว่าเขาไปเจออะไรอย่างไรทีนี้น่าจะเป็นรายงานของเมื่อวานถูกไหม
ใช่ค่ะของเมื่อวานนี้
หลังจากที่เขาไปเหยียบหน้าที่เกิดเหตุเขาไปเจอใครบางคน
ค่ะ
ที่ไปเจอชิ้นส่วน ระเบิดนะฮะห่างจากที่เกิดเหตุ
ค่ะ
20 เมตรและเอามาให้เขาเอามาให้นักข่าว
อืม ค่ะ
BBC คนนี้แหละ
อืม
ไปฟังไปชมกันสักนิดเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเชิญครับ
At the shrine, there are prayers and offerings once more. At the shrine, there are prayers and offerings once more. They've cleaned it up surprisingly quickly. Perhaps too quickly. Across the road, we found evidence that the police should surely have collected. ใช่ใช่ครับ Ah, so they were embedded in the walls. Well, this tells you something about the way in which this investigation is being conducted. Someone's just picked up these ball bearings and what is clearly a piece of shrapnel here, about 50 meters across from the shrine, where 3 days later, and there are still bits of bomb and possibly other evidence lying around that have not been collected by the authorities. Well, we've come down to the National Police headquarters with these bits of shrapnel that have just been found by the shrine, and we're going to try to deliver it, see if anyone in the police will take it. Cap and the bomb. No.
แต่ว่าคือตอนนี้คือมันปิดหมดทุกอย่างแล้วไงครับที่เนี่ย
ตามเวลาราชการนะครับ
Out of work out of work.
Closed. It's
Yes.
no one here. Okay. So we'll try and take it somewhere else then. Okay.
ตำรวจไทยผมว่าวันนี้ต้องตอบคำถามกันสนั่นหวั่นไหว
อืม
โจนาธานฮูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผู้สื่อข่าว BBC ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาทำข่าวในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ประจำประเทศไทย
ลงไปณที่เกิดเหตุเมื่อวานใช่ไหม
ถูกค่ะแล้วก็ไปพบหลักฐาน
โจนาธานฮูดเนี่ยเขารายงานจับประเด็นได้ดังนี้
อืม
1ตั้งข้อสังเกตว่า เจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย ปล่อยให้มีการคลีนนิ่งณที่เกิดเหตุเร็วเกินไปหรือไม่
รวดเร็วใช่เขาใช้คำว่าใช้เวลารวดเร็วมากในการทำความสะอาด
มันเร็วเกินไป จริงอยู่ไปปิดกั้นบริเวณองค์ท้าวพระพรหมก็จริงแต่ว่าคุณคลีนนิ่งแยกราชประสงค์เพื่อให้รถวิ่งเปิดการจราจรเนี่ยคุณทำลายหลักฐานหรือเปล่า
ค่ะ
หนึ่งคลีนนิ่งที่เกิดเหตุเร็วเกินไปหรือไม่
รวดเร็วเกินไป ค่ะ
สองเปิดให้ประชาชนเข้าไปเหยียบย่ำทำลายไม่ใช่ เปิดให้ประชาชนเข้าไปณที่เกิดเหตุไปสักการะมหาพรหมเร็วเกินไปหรือไม่
ใช่3 วันหลังเกิดเหตุเท่านั้นนะคะ ก็ปรากฏปล่อยประชาชนเข้าไปในพื้นที่ได้
ประเด็นที่3หลังจากคลีนนิ่งหลังจากเปิดให้ชาวบ้านเข้าไปเหยียบย่ำณที่เกิดเหตุ ก็พบชิ้นส่วนพบหลักฐานสำคัญไม่ว่าจะเป็นแต่ว่าเฉพาะตัวโจนาธานฮูดที่เจอกับตัวก็คือมีคนเอาชิ้นส่วนระเบิดและมันจะมี
ระเบิด
ball bearing
บอ ค่ะบอ
คือลูกปลายคือลูกปืน
ค่ะ ที่ใส่ในประกอบระเบิดค่ะ
รถจย มัน
เขาเรียกลูกปืนใช่ไหม
เอามาให้ใช่
ค่ะ
ball bearing เอามาให้
ค่ะ
โจนาธานฮูดด้วยความหวังดีก็เอาหลักฐานเหล่านั้นใส่ซองพลาสติกใส
ใช่เพื่อนำไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ในการประกอบ
พยายามไปติดต่อตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยู่ตรงสี่แยกราชประสงค์นั่นแหละ
อืม
ได้ยินในคลิปเมื่อสักครู่ไหมครับ
ตำรวจพูดว่า
เจ้าที่บอกว่า
out of work ก็คือ close นะไม่ได้ทำปิดทำการแล้ว
คือมันปิดทำการแล้วมันเย็นแล้วปิดทำการแล้วหมดเวลาราชการไม่ทำงาน
ถามนิดนึงตำรวจเวลาแจ้งความเกิดเหตุเขาไม่ทำงานเหรอคะ <laughs> สงสัย
ผมงงมากเลยนะผมงงมากเลยนะ
และจากภาพยังไม่ได้มืดมากด้วยนะ
เอาเดี๋ยวอย่างนี้ผมว่า ไปกันที่ตำรวจดีกว่า
ค่ะ
นะ
ไปอัปเดตสถานการณ์นิดนึงแล้วรวมทั้งจะได้ถามคำถามที่เราตั้งเนี่ยที่ตำรวจไทยจะต้องตอบอะ ว่าจะมีคำตอบจากตำรวจไทยหรือไม่
เดี๋ยวนะเราจะไปคือด้านหนึ่งก็คงอยากจะอัปเดตคดีอัปเดตสถานการณ์มันไปถึงไหนอย่างไร
ค่ะ ใช่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันที่วันศุกร์แล้วนะคะ5วันแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างความคืบหน้า ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีคำถามอย่างที่เราตั้งไว้เป็นประเด็นนะครับ
ใช่ค่ะเป็นคำถามที่ตำรวจไทยจะต้องตอบนะคะโดยเฉพาะคำถามสุดท้ายที่ทางสำนักข่าว BBC ผู้สื่อข่าว BBC เนี่ยพยายามที่จะนำหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตอบปฏิเสธไปแบบนั้น
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเราคงจะต้องไปอัปเดตเรื่องนี้กับท่านพลตำรวจโทประวุฒิ
นะ
ถาวรศิรินะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นผู้เดียวที่ได้รับมอบหมายให้พูดคุยกับสื่อมวลชนได้
ขณะนี้มีแค่สองคนจริงๆนะครับที่ถูกวางตัวให้เป็นเดียวมือหนึ่งมือสองในการสื่อสารกับสังคม
ใช่ค่ะ
ในการให้สัมภาษณ์ หนึ่งนั้นผบ.ตร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ค่ะ
สองนั้นผู้ช่วยผบ.ตร.
ค่ะ
ประวุฒิ ถาวรศิริ
ใช่ค่ะ ที่จะตอบทุกประเด็นนะคะแล้วก็ต้องคอยอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับกรณีระเบิดที่ราชประสงค์นะคะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ จะได้ไปอัปเดตกัน
แต่เวลาถ้าเอาข่าวคือเราอ่านข่าวทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
เราอ่านข่าวทุกวันใช่ไหม
เราเห็นอัปเดต
เราก็ระทึกได้ทุกวันใช่ไหม
มันมีประเด็นอะไรออกมาเรื่อยๆ
แต่ ถ้าเอาข่าว ในแต่ละวันมาเรียงมาต่อจิ๊กซอว์เข้าหากัน เราก็จะมีคำถามมากมายแก่กองทีเดียว จากระทึกก็เกิดอาการงงๆสงสัย
เอ๊ะหรือจะดราม่ากันหรือเปล่าแต่ละวันทำไมมีประเด็นอะไรกันออกมาหรือเปล่านะคะ
ผมก็ไม่ทราบสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปกันที่ท่านประวุฒิ ถาวรศิริ
ค่ะ
หรืออย่างไร หรือจะสลับฉาก หรือจะสลับฉาก หรือจะสลับฉาก
จะทันไหม
หรือจะสลับฉาก